ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของพ่อคนเมืองเลยนะคะ เอ่องวดที่ผ่านมานี่พ่อคนเมืองเลยเพิ่นให้บ่เข้านะคะให้เลขหลายโตบ่เข้านะคะงวดนี้พ่อแล้วบอกว่าขอแก้มือใหม่นะคะ งวดที่ผ่านมาให้หลายโตบ่เข้านะคะ พ่อบอกว่างวดนี้จะให้น้อยๆนะคะให้บนล่างหน่อยๆ ให้ขอแก้มือใหม่แล้วก็ให้แค่เลขสองโตนะคะ ให้เลขมาประมาณ หกคู่ให้เลขสองโตอย่างเดียววงกลมให้สองคู่นะคะ สามารถซื้อได้บนล่างแล้วก็บ่ต้องกลับนะคะ แนวทางของพ่อขอแก้มือใหม่งวดนี้เพิ่นบอกว่าไม่จำเป็นต้องกลับนะคะ เป็นบนล่างเฉยๆให้น้อยๆเน้นๆนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อคนเมืองเลยงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกหกนะคะ
โอ้
พ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พ่อขอโทษหลายๆเด้อหมู่บ้านนี่บ่ได้รับสายหนูพาคนงานไปกู้มันค่ะ
เออ เอาให้พอขออันแก้มืออีกจักรอบเด้อ
ค่ะพ่อก็จับจับแบบจับคู่ออกมาเลยบ่ต้องเฮ็ดคืองวดบางหันมันเบิ่งแล้วมันเป็นเลขหลายโตค่ะ
เออ
คนเบิ่งจะสับสน
เดี๋ยวนี้พออยู่ในวัดอยู่มาวัด
บ่ค่ะบ่ทันสะดวกแม่นบ่ค่ะ
สะดวกอยู่เอาพอ ให้เขาเจ้าเอาของลง
ค่ะ อ่านนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
เอา เลขไอ้งวดนี้ พอสิให้เป็นไอ้ ให้ให้กับบนกับล่างนะ
ค่ะค่ะได้
ให้อยู่น้ำกัน
บนรางน้ำกันเลย
บนล่างอยู่น้ำกัน
ค่ะจับคู่ออกมาเลยค่ะ เลขวิ่ง เลขวิ่งแล้วก็เลขจับคู่
เอา จับคู่ จับคู่เลยเนาะ
แม่นค่ะ
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
ไอ้พอวงกลมให้สามหนึ่งกับเก้าหนึ่ง
สามหนึ่ง
ตัวนี้
กับเก้าหนึ่งเลขนี้เป็นบนล่างน้ำกันเลยแม่นบ่ค่ะ
บนล่างอยู่น้ำกันเลยวันนี้มีซ้ำนี่ล่ะลงท้ายด้วยหนึ่งตัวเดียว บ่ต้องกลับ
เอ่อ
บ่ต้องกลับ
ถ้าวิ่งนี่วิ่งหนึ่งเลยแม่นบ่ค่ะพ่อ
ผมวิ่งก็คือวิ่งหนึ่งเลยบนล่าง
วิ่งหนึ่งบนล่าง มีเลขสาม
สูตรมันมาแบบนั้น
มีเลขสามตัวบ่ค่ะพ่อ
สูตรมันมาแบบนั้นนะ
พ่อคะ
คือสูตรมันมาแบบนั้นนะ
มีเลขสามตัวบ่
สามตัวบ่บ่เอาตรงมันนี่บ่บ่
อืม
บ่บ่จับสามตัวเอาสองตัวลูดเอาเลย
สองตัวรูด
บนล่าง
ถ้าผู้ใดสิรูดนี่คือรูดหนึ่งบนล่างหนึ่งเอาไว้ท้ายบ่ค่ะนนทิยาเข้าใจถูกบ่
แมนแมนเอาไปท้ายเลย
อ๋อหนึ่งหนึ่งหนึ่งอยู่ท้าย
หนึ่งลักหน่วยเออหนึ่งติดลักหน่วย
หนึ่งอยู่หลักหน่วย
ครับ
เดี๋ยวเด้อค่ะ เดี๋ยวหนูเที่ยวเด็กจักน้อยเลข
เมื่อกี้ กันว่ามันหลายตัวเนี่ยมันเข่าอยู่รอบเมื่อกี้เนี่ยพอตัดศูนย์ออก
ค่ะ เลขพ่อคนเมืองเลย งวดวันที่หนึ่งมิถุนาสองห้าหกหก พ่อให้เลข ติดเลขวิ่งบนล่าง สามารถวิ่งได้บนล่างหนึ่งตัวเดียวนนทิยาลงถือบ่ค่ะพ่อ
ถืออยู่
สำหรับเลขสอง
หนึ่งที่หลังเนี่ย
เลขสองตัวพ่อจับคู่ให้นี่ สามารถซื้อได้บนล่างมีศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง สองหนึ่ง สามหนึ่ง ห้าหนึ่งเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
วงเล็บที่สามหนึ่งกับเก้าหนึ่ง
กับสองหนึ่ง
ตรงกันบ่ค่ะพ่อ
ตรงตรงตรง
สำหรับเลข หนึ่งนี่ให้เป็นหลักหน่วย
หลัง หลังหน่วย
หลักหน่วยบนล่างอ้าวขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของพ่อคนเมืองเลยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สรุปพ่อคนเมืองเลยนะคะ เพิ่นกะให้หน่อยๆนะคะ แยก บ่ได้แยกนะคะ เลขบนล่างไปน้ำกันเลยนะคะ เพิ่นบอกว่าผู้ใดวิ่งหนึ่งบนนะคะ สามารถวิ่งได้หนึ่งบนนะคะ แล้วเลขนี้หนึ่งนี่อยู่หลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยบนล่างนะคะ เพิ่นก็ให้มาเลขหกคู่แล้วก็วงกลมให้สองคู่นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะแล้วนนทิยาจะอธิบายอีกรอบนึงนะคะ นะคะ แนวทางของคนพ่อคนเมืองเลยนะคะโอ้ยเขียนผิด คนเมืองเลย พ่อคนเมืองเลยนะคะ เพิ่นให้ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกหกนะคะ บนล่างนี่วิ่งได้หนึ่งตัวเดียวนะคะ สามารถวิ่งได้บนล่าง จับคู่ให้ศูนย์หนึ่ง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 สองหนึ่งนะคะ สามหนึ่งห้าหนึ่งเก้าหนึ่งวงเล็บที่เก้าหนึ่งกับสามหนึ่งนะคะหนึ่งนี่อยู่หลักหน่วยนะคะ นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลกับมีซัมนี่นะคะ แนวทางของพ่อคนเมืองเลยนะคะงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกหกจดไว้แคปหน้าจอไว้กันพลาดกันลืมนะคะเอาไว้เปรียบเทียบกับหลายๆสำนักนะคะ ชอบก็ค่อยจัดบ่ชอบก็เบิ่งเป็นสถิติเบิ่งเป็นการบันเทิงนะคะ ว่าแนวทางของพ่อคนเมืองเลยจากเขาหรือจากไกลเคียงนะคะนนทิยานี่ทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ อาจารย์ใดจะเขาอาจารย์ใดจะรุดนนทิยาบ่สามารถรู้นะคะ เพราะว่าทางช่องเฮาก็เป็นแค่สื่อนะคะ เป็นแค่สื่อนำเสนอนะคะ นะคะนนทิยาก็ขอจบคลิป แนวทางของพ่อคนเมืองเลย งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกหกไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีค่ะ